คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนครับ วันนี้เราอยู่กับการสุ่มกาชาปองของแฟนดันเจี้ยนนะครับผม คลิปนี้ทำขึ้นมานะครับเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะเลยนะครับผม อยากจะลองเข้าเกมนี้ดูนะครับ ตอน5ทุ่มเขาบอกเปิด5ทุ่มใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นอันที่โชคดีแล้วกันนะครับผม ก็คือเตรียมเงินเตรียมอะไรแล้วล่ะ เตรียมซื้อฮีโร่ทั้งหมดแล้วนะครับ ของเกมตัวแฟนดันเจี้ยนนะครับ เพราะว่า ชอบเกมไทยครับ อยากสนับสนุน อยากให้คนไทยเขาแบบตั้งใจทำพวกเกมพวกนี้เนาะแล้วก็ ไม่ทิ้งงานครับ แล้วก็คล้ายๆกับว่าต่อยอดได้จาก NFT เกมนี้แฟนดันเจี้ยนสามารถกระโดดไปเมตาเวิร์สได้อะไรเงี้ย อันนี้พูดเกริ่นๆไว้เนาะเผื่ออยากจะทำนะครับ เป็นไอเดียนะครับแบบซื้อ1ตัวเป็น NFT แล้วมันมีค่าต่อยอดไปได้ แล้วมันก็สร้างมูลค่าของตัวมันเอง อันนี้สิ่งที่ดีนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับ5ทุ่มนี้ผมหลับไปแล้วนะครับ อันนี้ผมโชคดีมากที่อยากจะลองดูหน่อยว่าเกมมันเปิดหรือยังนะครับ ตอน5ทุ่มเข้ามาปุ๊บเห็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ จำกัด300อีกแล้ว ไอ้จำกัดนี่แหละทำเสียเงินมานักต่อนักแล้วนะครับ โอเคสุ่มครับสุ่ม ทีนี้ นั่นน่ะสิ เปิดให้ลงเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นสนุกๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้า เพราะฉะนั้นผมก็คงจะลงเพจลงอะไรนะครับ แจ้งเพื่อนๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้เขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้า เพราะฉะนั้น ทำได้อย่างเดียวเลยก็คือ ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับคลิปนี้จะลงพรุ่งนี้นะครับ เขาแจ้งว่าภายใน5ทุ่มนะครับ จะเปิดการขาย ผมคิดว่าผมเข้าถูกหน้านะแฟนดันเจียนน่าจะเป็นหน้านี้ NFT 300 นะครับ น่าจะตรงกัน ทีนี้เดี๋ยวพอตอน เขาไม่แจ้ง300อ่ะออกนี่ไง300นะครับ โอเค เสียเงินอีกแล้วนะครับ เสียเงินอีกแล้วต้องบอกแบบนี้ เดี๋ยวพอตอนนี้ ประมาณ 4:48 เดี๋ยวตอน5ทุ่มผมจะกลับมาอัดคลิปใหม่ละกันนะครับผม ตอนนี้ร้านค้ายังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกด F5 มาก่อน แปลกมากยังไม่มีอะไรเลย แต่คลิปนี้ก็สามารถดูเป็นเนื้อหาสาระได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ ต้องการที่จะแย่งซื้อกาชาปองนะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่ในการที่จะเข้าซื้อให้ไว ยังมีประโยชน์นะ ยังมีประโยชน์ โอเคครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ เดี๋ยวมาใหม่เอาละครับ ก็ ตอนแรกกด F5 ไปนะครับ เข้าก่อนเวลาก็ขึ้นแล้วหน้ากาชาปองตัวแรก ซีซั่นแรก เวอร์ชันแรก genetic อันแรก หรือจะเรียกว่าอะไรแล้วแต่ box set แรกนะครับ ของเกมแฟนดันเจียนนะครับ กด F5 ก่อนเลยครับ ผมมีเทคนิคนะ กลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับโลกี้โลกี้ผมเคยทำมาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากได้เทคนิคอะไรก็ ติดตามคลิปผมแล้วกันนะครับผมก็จะทำอะไรดีๆออกมานะครับ ตามภาษาบ้านๆของผมนะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะใช้เทคนิคนั้นนะครับ ในการเข้าไปซื้อนะครับ อย่างไวนะครับผม F5 ปุ๊บตั้งพินให้เร็วครับแล้วก็กดซื้อให้ไวนะครับผม2 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไงครับได้ไม่ได้4ตัวพร้อมกัน ตื่นนอนมาเพื่อการนี้ ดีนะที่เข้ามาอ่าน Telegram ก่อนที่จะเปิดคอมเล่นเกม มันต้องมาแล้ว ถ้า N4 ตัวไม่ต้องกลัวนะครับจะไม่เจอผมในเกมนี้อีกเลยนะครับผม ถ้า SR SSR มาแค่ตัวเดียวนะครับ อยู่กันยาวครับแฟนดันเจี้ยนครับอยู่กันยาว เสียดายนะครับไม่ได้ไปบูธไม่ได้ไปอะไรเลยพอดีว่ามีธุระกับทางบ้านนะครับผม ไม่นั้นผมก็คงเมื่อจะเป็นสมัยก่อนเนาะก็คงแบบไปเยี่ยมตามบูธ Bitkub Fan Dungeon นะครับ Deck Kingdom อย่างเงี้ยครับก็คงจะไปเยี่ยมพี่เต่าด้วยนะครับ ทีมงานนี่ต้องบอกว่าทีมงานนะครับคงไม่ได้ไปเยี่ยมเจ้าของ เฮ้ยขึ้นแล้วรอสักครู่เหมือนเลย เหมือนตัวโลกี้เลยอย่างนี้เลย 1/6 ได้แน่นอนครับ4ตัวมาแล้วมาแล้วมา โห3แล้ว ตื่นเต้น อย่างเกมตัวเนี้ยผมจับต้องได้แล้วพอจวบเหมาะกับสิ้นเดือนด้วยแหละนะครับมาถูกจังหวะ ที่ไปดูใน Telegram อ้าวทำรายการไม่สำเร็จ ทำไมล่ะ อะไรล่ะ โอ้โหซื้อตั้งคนแรกยังทำรายการไม่สำเร็จอีก อดครับ พูดมาซะเยอะคลิปนี้อดครับ300ตัวไม่ได้เลยสักตัว นี่ขนาดว่าไวแล้วนะมาถึงปุ๊บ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 ขายหมดอย่างรวดเร็ว แล้วก็อดไปครับ แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆ ก็ทำไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ